ใช่หรือเปล่า ปัญหา เห็นไหมมีรอยช็อต นะครับ
จ้ะ
รีเลย์ ที่ขานี่ ไหม้
จ้ะ
เห็นไหม
จ้ะ
เห็นไหมเนี่ย
เห็นแล้วค่ะ
มีรอยไหม้เกิดการช็อต โอเคเดี๋ยวเราลอง
ลองอะไรคะลองรีเลย์ตัวใหม่เหรอ
ใช่
รีเลย์แพงไหมคะ
1,000 กว่าบาท
ใช้ได้ทุกรุ่นไหมหรือว่าเฉพาะรุ่น
เพราะดู ตอนนี้เรายังไม่ได้ใส่ตัวนี้ เราดูการทำงานของมันว่ามันทำงานไหม แต่ปุ๊บเดี๋ยวเราจะใส่เข้าไปแล้วเรามาลองสตาร์ทว่ามัน ได้ปกติหรอ โอเค แล้วตรงนี้ ที่เจ้าของรถเขาให้ช่างแถวบ้านทำไว้ เขาลัดวงจรต่อจากตรงนี้
ต่อสายตรง
ต่อตรง จากสวิตช์กุญแจ
แล้วเป็นไงคะข้อเสียของมัน
อย่าหาทำนะ มันจะช็อตทีครับ
อ๋อที่มันไปช็อตรีเลย์เมื่อกี้เพราะว่าตัวนี้ด้วยใช่ไหม
ครับ เราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะตัวนี้ด้วยหรือเปล่า
อ๋อ
นี่คือทำให้ใช้งาน
คือเปลี่ยนรีเลย์ใหม่อะคะ
ครับ
จ้ะ
จบครับรถสตาร์ทไม่ติด